ดีนะมันไม่หนี
อืม
มันไม่หนี
อืม อืมอาหารมันไม่หมดเลย
ไม่ใช่ มันไม่หนีไปที่อื่น น้ำมาเนี่ย
อืม มันก็ขึ้น ตัวใหญ่ไปเลยล่ะปลาในปลา ใน ปลาในใหญ่เด้อ ทับทิมตัวช้า ตัวไปตัวไม่ไปนั่นนะ ปลานิล ปลาตะเพียน
ทำไมมันสีดำจัง คือปลากด น่ารักเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ หรือว่ามันมีแต่หัวหรือเปล่า
อืม
อ้วนไหมเนี่ย
สมส่วนอยู่ ตัวนี้ไม่ตัว อ้วนดีอยู่เด้อล่ะ ปลาไม่ใหญ่ เอ้า ปลาในนี่ คือสีงั้น อืม ปลานิล
มันมาอยู่กับหินดู มันมาแอบ อยู่กับหิน
อืม อืม หนวด <laughs> เป็นแต่หนวด
เดินลงไปอีกไปใกล้ๆกันนะ โอ้พอแล้วเราพ่อมัน3 นาทีกว่าแล้ว ปลาซิวเยอะเลย